โอเคนะครับต้องขอสวัสดีไปช่วยให้กันด้วยไปอยู่ผมในรายการเราต้องเกมซีกับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมใหม่ เวอร์ชัน 0.0.1 นะครับผมซึ่งคลิกยัง เอ้ยยังไม่ได้อัปนะผมขี้เกียจนะฮะก็เดี๋ยวค่อยอัปเดตครับผมในภาคใน EP 2ครับผมวันนี้ทำอะไรเรา
พระราชสำนัก
วันนี้ผมก็จะเอาชีวิตรอดเองนะครับผม
8 ธันวาคม พุทธศักราช 2559
นะฮะผมเอาชีวิตรอดที่เคยจะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณเทพยวรางกูล
ไม่ ตัดต่ออะไรเลยนะ มา สร้างโลก ก่อนนะฮะ
ทรงวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ
เดี๋ยวไป
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วันนี้เวลา
สร้าง
19:04 นาที
ไอดีแกชื่อโลก
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
นี่
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพานพุ่มดอกไม้
ชื่อออโต้
ถวายราชสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
เก มไซ
เนื่องในวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชณ
นะครับผม
พระบรมราชานุสาวรีย์วงเวียนใหญ่ การพระราชวางพานพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม เป็นหวัด
และของส่วนพระองค์ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ต้อง กดเพย์ครับผม
ที่ทรงแผ่นดิน
นะฮะ
โดยเฉพาะพระเจ้า
ก็ หายกันไม่นานนี่เพราะผมเป็นไข้นะครับผม
การปกครองของข้า รัฐบาลจึงประกาศให้วันที่
โทษทีนะผมที่
18 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหารา
หายกันไปยาก ยาวนะครับผม
ช ดาภิเษกพระมหากษัตริย์เมื่อปี
มาแล้วนะฮะ
2310 ทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาที่สี่
โอ้อยู่ในเขต อันนี้
พร้อมกับทรงสถาปนาบุรีขึ้นเป็นราชธานี
เดี๋ยว
โดยทรงครองราชย์เป็นเวลา 15 ปี เสด็จสวรรคตเมื่อปี 2325 พระชนมพรรษา 48 พรรษา
นี่นะครับผม
สำหรับพระบรมราชานุสาวรีย์แห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปี 2400 ในสมัยรัฐบาลพล
ก็ เอโอนะ
ป. พิบูลสงคราม ด้วยเงินบริจาคของประชาชน ออกแบบและควบคุมการหล่อโดยอาจารย์แสงวีรศรี
เดี๋ยว ตั้งค่าอะไรก่อนนะครับผม
ทางการเมื่อวันที่ 18
แป๊บเดียวโอเคครับผมจะเอามาตั้งการไว้กันเยอะนะครับผม นะ เสียงแหบๆนะครับผม ไม่รู้นะว่าทำไมเสียงแหบ <coughs> ก็อาจจะมี นะครับผมก็ไม่ เข้ากล้องนานเนาะก็ คนบาง คนเขาก็ต้องไอ้นี่บ้างนะครับผม ทำไมเสียงมันดูเบาๆ ลดอีกนิดนึงนะ นี่ผมเห็น ทุกซอกทุกมุม เพราะมันให้เห็นอยู่แล้วนะครับผมใบไม้ ซอกหิน โอเคตัดไป และก็หล่นนั่น หล่นทำนะไม่ใช่หล่น ไม่ใช่อะไรหล่นนะครับผม แอปเปิลนะฮะ ไปเอาแอปเปิลกันเถอะ เรามาครับ ขวานหรือ pickaxe ดี แต่ว่าออกจากแถวนี้ให้ได้ก่อนไหมมันแถวนี้ไม่สมบูรณ์ซะเท่าไหร่นะครับผม
ภาษาอังกฤษ ในสายดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ประกอบด้วยทีจำกัด มหาบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพ และเวลา 18 นาฬิกา30
โอเค
นาทีพระราชทาน
ไปเราหาทางออก ก่อน
ธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์กรมการ
นะครับผม ทางออกครับทาง โอเคครับผมอยู่ที่สายและ
พระบรมมหาราชวัง
กว่า
เวลา 19 นาฬิกา
ไปกว่าโอเคครับผมถือว่าเยี่ยมยอดเลยนะครับผม
พระพิธีธรรมที่
เราทำการ กันเถอะ
ที่นิมนต์วัดสะเกศราชวรมหาวิหาร วัดมหาธาตุราชรังสฤษฎิ์
โอเค
วิหาร สวดพระอภิธรรมศพ ซึ่งมีหน่วยงานและ
เสิร์ฟเสิร์ฟ
ประกอบด้วยสำนักงานรัฐมนตรีสำนักงานปลัดกระทรวงการ และสปตท
ฟังครับ
มหาชนได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพร่วมในการ
ค่ะ เอามาสัก สองจากนั้น
พระมหาภูมิพลอดุลยเดช
ครับซิก
น้อมรำลึกถึงมหากรุณาธิคุณ
ด้วยกันนะครับ
อาสยามบรมราชกุมารีเปิดการแข่งขันกีฬาโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
นั้น
ที่จังหวัดเพชรบุรี เมื่อ
สี่อันแล้วปุ๊บ
5 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชนิเวศกรีฑาสถานข้ามราม 6อำเภอชะอำจังหวัด
แอ็ก
ทรงเปิดการแข่งขันโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนครั้งที่ประจำปี 2559 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เอ
การแข่งขันตระเวนชายแดน
แอปเปิลขวาน
ร่วมกับสำนักกีฬากรมศึกษา
ออกเลย
และกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาจัดขึ้นภายใต้มิตรภาพเหนือชัยชนะ
โอเคครับผม
ผูกสัมพันธ์พรมแดน
งั้นเรามาฆ่าแกะกันเถอะ
ที่ส่งเสริมให้ โรงเรียนตำรวจแดนรู้จักการออกกำลังกาย
ไปละก่อนเอาแกะอย่าต
รักการเล่นกีฬา
ีอย่าดื้อได้
มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยตลอดจนเป็นการสร้างเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างนักเรียนจากสองโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศ รวมทั้งนักเรียนจากโรงเรียนเด็กกำพร้าชนเผ่าหลัก
ต้นไม้ ทำลายป่า
67 สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวที่ แข่งขันในครั้งนี้ด้วย
ตัดไม้
นี้มีการแข่งขัน 7 ชนิดกีฬา
ทำลายป่า
ได้แก่กรีฑา
โอเค
ฟุตบอล 7 คน แชร์บอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ เปตอง และกีฬาพื้นบ้าน อาทิ วิ่งเปี้ยว วิ่งผลัดกระสอบชักเกย่อ
แกะได้ขนแกะมา2 อันนะครับ
โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการ 60 ปีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
รอ
ที่จัดแสดงการปฏิบัติงานด้านต่างๆที่ประสบความสำเร็จ
ระหว่างนี้ก็ตัดไม้
สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตและการศึกษาของนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศ
จะว่าไปแล้วแกะอีกตัวหนึ่งอะเมื่อกี้เห็นอยู่นะ
อาทิ โครงการโรงเรียนต้นแบบการแก้ไขปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
หายไปไหนอะ
โครงการเสริมโภชนาการ สุขภาพอนามัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อม โครงการส่งเสริมอาชีพ
ช่างมันเถอะนะตัดไม้ก่อน
และโครงการเยาวชนสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นเป็นต้น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 14:03 นาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
โอเค
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงแทนพระองค์ ณ อาคารชัยพัฒนา ศูนย์จิตรลดา พระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์จรัญ มหาธุมกรรมการแผนกแพทยศาสตร์ มูลนิธิอานันทมหิดล และคณะ นำแพทย์หญิงกุลนิภากิติศักดิ์มนตรี ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดล ทางแพทยศาสตร์ประจำปี 2559 เฝ้าทูลละออง
ผม หลังจากนี้ถึงเวลาหาอาหาร นะ
พระบาทลา
ผมไม่ลดเลย
ต่อระดับปริญญาเอกสาโภชนาการสถาบันสุขภาพเด็ก
ผมเปิดมอนเปล่า เออ
ที่มหาวิทยาลัยคอลเลจลอนดอนสหราชอาณาจักร
เปิดนะจอมอด้วย
เวลา 17:10 นาทีพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดอุปสกุล
มาครับ
ในการพระราชทานเพลิงศพนายเขมวิศวะโยธินซึ่งถึงด้วยอาการหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2559 สิริอายุ 58 ปี นายเขมวิศวะโยธินเกิดเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2500 เป็นบุตรนายวิเชียรโชติกับนางสุภานีวิศวะโยธินจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากศึกษาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
FPS เหลือ 8 6
การศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศาสตร์และระดับปริญญาโทคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ขุด
นายเขมทัศน์ได้เป็นอาสาสมัครในโครงการตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ไปเรื่อยๆ
ในการจัดพิพิธภัณฑ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เพื่อเปิดให้ประชาชนเข้าชมในงานฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี ในปี 2525 และหลังจากสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทได้เข้าทำงานที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
โอเค
ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่บุคลากรสังกัดกองกลาง
30อันก็
และได้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
น่าจะพอดีเอ้ยเจอแกะอ้าวแล้วสิ
โดยตำแหน่งสุดท้ายคือหัวหน้าฝ่ายประจำสำนักงานอาวุโส
ยอดนะผม
นอกจากนี้ยังได้รับความไว้วางพระราชหฤทัย
ยอด
จากสมเด็จ
เอาฆ่าถ้าดี
สมเด็จพระปรมินทรมหา
อย่าดี โอเค
เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบในการต้อนรับพระราชอาคันตุกะ ตลอดจนการตกแต่งพระที่นั่ง ต่อมาเวลา 19 นาฬิกา เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาภาณุรังสี วัดเทพศิรินทราวาส ในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพร้อยโท
ก็ดีดี ดีที่ part หน้าคิดว่าเราจะมา ผมจะเปลี่ยนเวอร์ชันใช้นี่ด้วยผมสร้างบ้านนะ
ร้อยโทหม่อมฤทัย ชุมพล กิติยากร
ก็น่าจะ
ราชวงศ์
ไม่น่าจะหานะครับผม ก็
ราชินีนาถ
มั้งนะ เรามาฆ่าหมู ถ้าฆ่าหมูสามตัวนี้ผมปิดคลิปเลยแล้วกันนะ โอเค ฆ่าไก่ด้วย อะไร เดี๋ยวปิด ใกล้จะปิดแล้ว โอเคครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ แชร์ กด subscribe นะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์แฟนบีบีนะ กด subscribe YouTube กดซีผมพาพอดีเลย บ๊ายบายนะครับผม ลาก่อน